เรามาดูในคลิปนี้กันนะครับว่าผมอยากแสดงให้เห็นถึงความมหัศจรรย์ของตัวเลขนะครับ เราลองสมมุติว่า A เท่ากับ 1 นะครับ B 2 3 และก็สุดท้ายตัว Z เนี่ยก็คือเท่ากับ 26 นะครับนะเพราะนั้นเรามาดูว่าถ้าอักษรภาษาอังกฤษคำใด แปลงเป็นตัวเลขแล้วเนี่ยบวกรวมกันได้ 100 เนี่ยนะ คำคำนั้นก็จะเกิดปาฏิหาริย์สร้างความสำเร็จให้กับเราได้นะครับ อันเรามาดูกันนะครับว่านะนี่คือจาก A เท่ากับ 1 ไปจนถึง Z นะ X Y Z เนี่ย26นะ Z คือ 26เนี่ยครับ นะ แล้ว อะไรล่ะครับ ที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ อะไรคำไหนที่ทำให้เราประสบความสำเร็จเราก็มาดูกัน คำว่า smart smart แปลว่าปราดเปรื่องนะครับ เห็นไหมครับตัว H นะ19นะแล้วก็ตัว M 13 A เท่ากับ1 R นะเท่ากับ 18 แล้วก็ตัว T เท่ากับ 20 บวกกันได้ 71 เท่านั้นนะครับ smart ที่แปลว่าปราดเปรื่องนะ Creative ความคิดสร้างสรรค์บวกกันแล้วได้ 83 ครับ นะ และ Faith ศรัทธาครับศรัทธาบวกกันแล้วได้ 44 ฮะนะตัวไหนอีกครับ Belief คือความเชื่อนะครับ ความเชื่อบวกตัวเลขบวกกันแล้วได้ 60 นะครับ นะทีนี้เรามาดูต่อนะครับตัวอักษรอะไรอีกครับ knowledge ครับ knowledge คือความรู้เนี่ยบวกกันแล้วได้เท่ากับ 96 ครับนะ skill ทักษะนะครับ บวกกันแล้วได้ 63 ครับ และ habit บวกกันแล้วได้ 40 นะครับ นิสัยนะตัวที่บวกกันแล้วได้ 100 คือตัว attitude ครับ attitude แปลว่าอะไรครับ attitude คือบวกกันแล้วได้เท่ากับ 100 พอดีครับ attitude คือ ทัศนคติบวกนะครับ คือหมายความว่าคนเราต้องมีทัศนคติที่เกิน 100 นะครับ นี่เห็นไหมครับ A1 T เท่ากับ 20 ตัว I เท่ากับ 9 T 20 U 21 แล้วก็ D 4 แล้วก็ E 5 เหลือเชื่อไหมครับว่าบวกกันแล้วได้เท่ากับ 100 พอดีเลย นี่มหัศจรรย์เลยนะครับ เพราะนั้นคนที่คิดบวกคือคนที่จะประสบความสำเร็จต้องเกิน100ครับ ต้องมีทัศนคติ ที่เกิน 100 นะ ไม่งั้นก็ยากที่จะประสบความสำเร็จนะครับ ถ้าคิดลบคิดเล็กทุกอย่างนะครับ ทีนี้มาดูคำว่า cash นะครับ knowledge ก็คือบวกกันแล้วได้ 96 เห็นไหมครับ attitude บวกกันแล้วได้เท่ากับ 100 ครับ skill ทักษะบวกกันแล้วได้ 63 ครับ Habit บวกกันแล้วได้เท่ากับ 40 ครับ คำว่า cash เนี่ยแปลงออกมาเป็น cash C A S H cash ตัวนี้เรียกว่าเงินสดครับ การที่เราจะได้เงินเยอะๆนะเราก็ต้องมี cash เยอะๆ ความรู้ knowledge มีความรู้มี attitude ทัศนคติบวก มีทักษะ และก็มีนิสัยงาน ที่ควบคุมตัวเองได้นะครับ ถึงจะได้เงินเยอะๆ เราจะขายได้เยอะๆ หรือเราจะ recruit คนได้เยอะๆ แสดงว่ามันก็คือได้เงินเยอะๆ มันจะต้องมีทุกอย่าง K A H S นี่คือการ back to basic นะครับ ทุกอย่างกลับสู่พื้นฐาน ไม่ว่าคุณจะมีความรู้มากี่ปี กี่สิบปี 20 ปีนะ แต่ทุกอย่างต้องกลับสู่พื้นฐาน กลับสู่เบสิกนะ เพราะทุกอย่างนั้น มีจุดเริ่มต้นได้ตลอดเลยทีเดียว